มื้อนี้ซื้อบั้งไฟมานี่100พี่น้องสิเซอร์ไพรส์หลานน้องวานน้องว่าน้องวิน100คนเด้อเขาสิตื่นเต้นว่าสิเอาไปเสี่ยงก่อนพี่น้องนี่เอาเสี่ยงไว้น้ำนะเขาสิหาพ้อบ่ <laughs> บั้งไฟกำลังมาพอดีมันหยังหาหยังบั้งไฟอยู่ไสขึ้นมึงขึ้นมีนี่วะ <laughs> โอ้หลายคักว่ะเฮ้ยบ่ต้องจูดเบิดนะโอเคป่ะเอามื้อนี้สิได้จูดไว้เดี๋ยวก่อนนะฮะมื้อนี้สิได้จูดบั้งไฟแล้ว
ไม่บอกว่าเล็กปะไปจูด
เดี๋ยว
ไหนบังครับเออ
นี่100 บาทอันนี้บังเก่ามันหักย้ายจับกันมันดีๆแล้วมันหักอันนี้สนวนมันเสียสนวนบ่เข้า
อีบังไฟ
มันเผา
อันนี้บังละ15 บาท
แม่บาท
15 บาทเป็นเท่าไหร่60
โอเค
อันนี้บังละอันนี้3บัง20
สามบัง20
อันนี้3บัง20
นี่บังน้อยเท่าไหร่
นี่อันนี้ 3บัง 20อันนี้บังละบาทเอาเป็นจักบังนับมั้งนับมั้งเอา
เดี๋ยวเบิ่งด้วยแล้วอ่าน
เป็นถนน
อันนี้บังนี่สนวนเออนั่นแหละสนวนนี่สนวนเอามาจะมา
หนึ่งสอง
ตามชื่อถนนบ่
ใส่ตัวนี้
สามสี่ห้า
อยู่บังแรกกันเลย
หก
ยาพาวทูบพระท่านเอามาเลยล่ะ
เจ็ด แปดเก้าสิบ11 12 13 14
นี่นะเพิ่ง เทียบกัน
15 16 17 18 19 20 21
20พุ่นบ่
เฮ้ย
นี่เงิน100พี่น้อง
100ได้เย่ได้ 26บังครับ
อันนี้ 3บัง20บังหนึ่งอยู่บังอยู่ต้นก้อนอันนี้บังละ15 บาทแต่อันนี้บังละ20นี่สนวนมันเสียเอาสนวนนี่มาใส่
จูดเร็วๆจูดเร็วๆไม่กินนี่ก่อน
เอาสนวนใส่ เอาถือไว้ถือโยกอ่ะอย่าจับแห้งนะหางมันสิหางมันสินี่
จูดจูดเร็ว
นี่ว่าได้จำนี่จำนี่
จูดเร็วๆมันกินนี่
เออเอา
ไปจูดบางนี่ก่อน
จูดแล้วเออ
บอจูดบ้างง่ายก่อนจังไป
มื้อนี้จะไปจุดบั้งไฟฮะเวทบ่ได้ใส่เงี้ยบั้งไฟขบวน
บังไฟขบวน
เอาบ้านเป็นผู้เว้า
บอ
จะไปจุดบั้งไฟแล้วก็
สวัสดีครับไปจูดบังไฟครับดีครับ
ของพี่วินโอ้ไว้วินจะถึงท่านวินเดี๋ยวมันสิอันนวนมันสิเสียไปจุดบั้งไฟละ
เฮ้ยนั่นถือถือดีถือสั้นถือสิแหมเออสั้นล่ะ
ถือสั้น
ส้มตำ
จุดบั้งไฟ
โจ๊ะโจ๊ะ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
จะจับไงจะแกล้งท่านเดี๋ยวสนวนมันเสีย
แมงคาเปิดโตวิ่งไหน ตาเปิดโตหันส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
อ้าวสวย เอาบังนั่นก่อนก็ได้เอาบังใหญ่ก่อนเลยว้ายจะจับกันหางมา ย้ำกันล่ะเอาใส่ หางมันบ่ดีมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวมันหางมันบ่ดีเดี๋ยวมันหักก่อน
เอาบังอื่นก่อนก็ได้
หักก่อน เดี๋ยวบังนี้ก่อน
เจ๊เราเป็นคนจูบอ่ะ
เอา
บางง่ายหน่อยคนจูด
นี่
บางง่าย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
บางง่ายอย่าง
ไอ้ขึ้นสูงสูง
เอาอีก
ไอ้ลงตาตา ให้เวลาได้หลายสามสองหนึ่งไป
เอาอีก อ่ะ มือเทียง โอ้ยมือสั่น
อย่ามือสั่นแหม
ไอ้หนูว่าเป็นคนจูบเลย
มาจุด
ถือ
<laughs>
มือน่ะมึงก่อน มึงก่อน
มืออย่าสั่น ว่าท่านใด
ใจเบิด
เนาะ บ่ได้อีก เอาไป โอ้ โอ้ขึ้นสูงคักโคตร โอ้ ขึ้นเอาบางหน้าไป
ไป
ว่าถือ
เย้
มันถือไอ้น้องมันสิหลุด
เอาไปรอ
ขึ้นสูงลงซาๆว่าท่านแม่นบ่
เย้
ว่าเป็นคนเบา
อย่าเหยียบแล้วเอาบังไฟขึ้นมามันสิเหยียบ
เป็นดวงดวงลุกได้แล้วไม่เวลาเลยเลย
อ้าวว่าผู้ใดจุด
เริ่ม
เอาว่าเร็วว่า
เริ่มต้นดวงได้เวลาแล้วเหรอ
เอา
เริ่มดวง
เอา
ลงซาซาเวลาเลย
สามลงไป
ปวด ปวดแม่ เดี๋ยวนี้ไหม
โอ้ โอ้จุดไอ้เววินจุดที่ปังได้สู
ว่าให้วิจูจังบังนะ
อีลา
เอา
เป็นคน
เอา
ชิเป่งแหละชิเป่งยังอยู่มันง่ายหนึ่งไหม
จะจูด
เสียงมา
พี่เอาลงพี่ลงพี่บ้าน
เตะด่าเขาเลยล่ะ
ลง
นี่บ่
หมายถึง
อย่าเบิ่ง
เบิร์ดร้านเนี่ยเบิร์ดร้านนี่
เอา
ตั้งเบิร์ด
เดี๋ยววินมันนะพี่ ขึ้นถึงสูง
เว้นห้ามหาห้ามมันเสียงแล้ว นี่ นี่
โอ้
ไปถูกไหม
เดี๋ยวเราถูกป่ะ
ไอวิทไปถูก
โอ้ขึ้นบักสูงกันว่ะโอ้บังไฟขึ้นสูงกัน
ไอวิทไปถูก โอ้ด้วยล่ะโอ้ด้วยล่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจังจุด พี่เอาลงมาลูกล็อกพี่ล็อก ล็อกมีลวด
ให้เราเป็นคนจู
นะโมตัสสะภะคะ
เอามา
นี่เอาถือเอานี่
เอามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เอาป่ะ
ให้เงินสูงสูงให้ลูกตาตาเดี๋ยวไปไล่หลายหลายตามตรงนี้ไป
เอาสนวนด้วยใส่ดอกโอ้ นั่นสนวนล้นซ้ำ
แล้วนะวะหมี
ว่าเฮ็ดอีหยังดอก
อะไรเสียง
โอ้ บึกสูงได้ว่ะ มันน้อยไส
เอาไง
เอาบังนิดหน่อย เอา
เอาใส่ ลาจูก่อน
เอา
เอาบังง่ายเลย
เอาจุดก็ละบังเอาถือไปเพื่อน
อยู่คนละบังปะ
เอาวินมาเอา
ก็หลายบังเลยแหม เลี้ยงจูบังง่ายปะ บังง่ายบ่เสียงดัง บังง่ายบ่เสียงดังปะ บังง่ายบ่เสียงดังเลย
ขอจุดลาดอัน
เอาให้วินจุดก่อน เอาวิน
ไหว จุดมากระดาษ
ไปได้แล้ว
เกินสูงสูงแล้วค่ะ
โอ้ อ้าวบ่สูงเอาอีกเอา ผู้ใดสิจุด
ขอจุด
เดี๋ยวเอาเอา เอาว่านเอา ว่าเอาผู้ละบัง
เดาเดาเดา
ว่าถือบังไฟ
เวียนของหันพูดระบังนะ
อีลา ลาเฮบ่มีจังซั่น
ไอ้น้องว่านเฮ็ดให้
นี่ก็งูของเนาะ
3 2 1ไป โอ๊ย
ได้แล้วนะ โอ้ อ้าวบาดนี้ผู้ใดจุด มา
เรียนว่าจีลาลาเห็นมันตกไหม นับ
ว่าคืนสูงสูงลงสาก่อน
คืนสูงสูง
หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
ลงซาซาได้เวลาหลายๆ3 2 1ไป
โอ้โน่ขึ้นถึงสูงลงกระจาย เอาว่ามาจุดบัดนี้ พอไป เอาไปจุดมื้ออื่นนำบัดนี้
เอออันนี้
เอา
ลาจูบ้างบ้างอย่างเดียว
เอาถือเอาบังไดบังไดถือจุด
ลาจูบ้างอย่างเดียว
เอาดึงเอาดึงออกเอา ถือเอาถือเอาทีละบัง เอายางออกก่อนดึงข้างล่างออก
ว่า ขึ้นสูงลง
ว่าหันหน้าพี่ว่าหันหน้า
สูงลงสาก่อน
เดี๋ยว
สูงสูงลงซาซา ได้เวลาหลายๆ 3 2 1ไป
อ้าว
เบอร์
โอ้
อ่อนแรงว่ะ
เอามา
เวลา
เออเดี๋ยว เก็บไว้
อย่าเพิ่งถือ ถือแน่
เอา
ลายชีเจสนี่ ชีตั้งกุละสองอัน
เอาตั้งคนละสองอัน ที่จุดพร้อมกันป่ะ จุดพร้อมกันพะนะ ตั้งเที่ยงๆลูกเออแง่กับหัวเออนั่นแหละ
กับบัง
เอาขึ้นพร้อมกันนี่เลย
เอาคืนบ้าง
เหยียบบังไฟเดี๋ยวพี่
อย่าเพิ่ง
เอาจุดพร้อมกันเด้อ เอาจุดสองสนวนเอา
3 2 1ไป
เดี๋ยว จุดสองอันเลยเด้อ จุดอีกอันหนึงพร้อม เอาหนีหนี เออ เอาว่า จุดอีกวะเอา เอาจุดเฮ็ดคือไอ้ว่านี่เฮ็ดคือน้องว่าน้องว่า เวียนค้อนมันสิหัก
ว่าจีลาจุด
จุดสองอันเลย
อย่าเป่า เป่า
เวลานับ
เอาจุดพร้อมกันเลยวิ
อย่าเพิ่ง
จุดบังใดเอาบังใดกัน เอาจุดนั่นน้ำมานี่
2 1ไป
จุดนั่นน้ำ เอาไป เออไปแล้วอันนึง เออ จุดลงไปวินจุดด้วยป่ะ ให้ไอ้วินจุดสองอัน เอาสองอันสุดท้ายเด้อไอ้ว่า เดี๋ยวให้วินจุดเอา
ก็บังนี่
เออ ถืออันนั้นให้ถือตะก้อนถือสนวนเอาใส่ไอ้วินเอา
งอแถววิน
ใส่บ่เป็น
ไอ้วินใส่บ่เป็น
ใส่บังไฟบ่เป็นยังไง
ใส่มาจัง
โอ้ยยาย
ไฟสิถือกัน
ว้าวว้าว
เอาวินเอา
เอาสามสองหนึ่งไป
เอาได้แล้ว นี่บ่ขึ้น อ้วนหวงจริงๆนี่พอละ เอาบ่เร็ววันนี้เอาอันนี้เอาบางนี้ขึ้นบางนี้บางสุดท้ายครับบางสุดท้ายเบาเร็ว
บางสุดท้าย
เอา
จับน้ำกัน จับน้ำกันบาดที่นี่
บัว
นี่น้องจุดผู้เดียวจ้ะ บางสุดท้ายเด้อ
ผมไม่รู้
เอาเบาเงี้ยก่อนเบากัน
3 2 1
ขึ้นสูงลงซาซาได้เวลาเลยไหน เดี๋ยวตัวไป
โอ้โห โอ้เร็วครับ
เมื่อกี้หางมันหลุด
เอาเบาเร็ว เอาวันนี้จุดบั้งไฟก็เสร็จแล้วครับใช่ไหม
บ่ได้จุดบั้งไฟแล้วก็เสร็จแล้ว จ้าบังไงเอาบังไงอยู่มือ
เออเอาไปจุดมื้ออื่นแล้วนี่
บ่
มันค่ำแล้ว อันนี้ไว้จุดพรุ่งนี้ครับใช่ไหม
บัว เอาบังเดียวนะบังเดียว
เอาบังเดียวก็ออกไหม
เจอบังนึง เอา 3 2 1ไป
บ้า เดี๋ยว โอ้ ไปเลย สวัสดีครับอันนี้สวัสดีครับวันนี้จุดบั้งไฟก็เสร็จแล้วครับเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สามทุ่ม
เอาวินปิดท้าย เอาปิดท้าย เอา วันนี้เราจุดบั้งไฟเสร็จแล้วครับว่าท่านเอา
วันนี้ไม่ค่อยจุด วันนี้
เราจุดบั้งไฟแสนแล้วครับ กลับไปเลยครับ ปิดท้าย